และวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ
ไม่ได้ใส่
Suzuki จีเอส
ไม่ไม่ใช่
เอ็กซ์แอล แปด นะฮะเป็นลายคาบุกินะฮะทำไมถึงซื้อซูคันนี้มา
อันนี้ใส่แล้วกัน ดิบดีครับ
ก็เบ็ดเสร็จตอนนี้เลยกลมๆอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับคุณผู้ชม ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตาหนวดมีกล้องแล้วครับพบกับไอ้หน้าหีก่อนเลยครับหน้าหีวายครับ
Two thousand years.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตาหนวดมีกล้องนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับกดกดยังกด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 อีกกดอีกกดอีกกดอีกอ่าถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้ด้วยนะฮะและวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ
ไม่ได้ใส่
Suzuki จีเอส
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่แมสหรือมาแมสมา
เอ็กซ์แอลเจ็ดนะฮะเฮ้ย แอล แปด แอล แปด นะฮะเป็นลายคาบุกินะฮะ
อันนี้ใส่แล้วกัน ใส่แมสนี้
ไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยนะฮะ
เนาะ
แอล แปด ก็เป็นลายคาบุกินะฮะทั้งรถทั้งหมวกเป็นสติกเกอร์จากฮักสติกเกอร์ขอนแก่นเช่นเดิม
ไม่ได้เอาแมสมาเพิ่งเอาแมสมา
นะครับเดี๋ยวเรามีตัวแทนมารีวิวรถคันนี้นะฮะว่าทำอะไรไปบ้างแต่งอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่
อะไรพ่อ ไม่แฟนผมพูดไม่ถนัดพ่อ เราผมพูดอย่างเงี้ย ผมพูดไม่เก่งพ่อ
นะเพราะว่าเจ้าของรถเขินกล้องฮะเจ้าของรถเขินกล้อง
เนี่ย พูดแบบว่าไม่รู้ราคาอะไรพ่อ ผมไม่ค่อยรู้ราคาอะไรแต่งอย่างเดียว
โอเคพร้อมยัง แนะนำเจ้าของรถก่อนนะฮะอันนี้
ครับ
F ครับผม
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่เอฟเพชรสาครครับ
อ่า โอเคประจำอยู่ที่ไหนฮะ
ประจำอยู่ท่ายางครับท่ายาง
อ๋ออยู่ที่ท่ายางนะครับคุณผู้ชมขอขอถามก่อนนะฮะเหตุผลที่ซื้อ
ครับ
แอล แปด คันนี้เพราะอะไรครับทำไมถึงซื้อซูคันนี้มา
ดิบดีครับ
มันดิบเคยเคยขี่ก่อนหน้านี้ไหมฮะ
เคยครับ
อ๋อเคยขี่ซูมาแล้วนะฮะขับขี่เป็นไงบ้างครับ
ครับครับ ขับขี่ดีครับโหดดิบดีครับ
อ
คนืบ้าครับเขารู้กันดีครับสายคนบ้า
ม อ๋อโอเคซูก็สายคนบ้านฮะอ่ะ
ครับ
เหตุผลต่อมาครับขอสอบถามนิดนึงครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นสติกเกอร์ลายคาบุกิถูกไหมฮะทำไมถึงเป็นลายคาบุกิครับ
ใช่ครับใช่ เพราะผมชอบคาบุกิแล้วก็พวกน้ำทะเลผมก็เลยติดต่อไปที่ทีมงานฮัสติกเกอร์โดยพี่ฟิลครับ
อ่าฮะ
ก็ให้ออกแบบคอนเซปต์แบบนี้แบบว่าผมชอบอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จัดการออกแบบ แบบนี้มาให้ครับ
อ๋อเป็นลายคาบุกิใช่ไหมฮะ
Okay.
นี่นะฮะเป็นตัวคาบุกินะครับคุณผู้ชมอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะโหดมากนะฮะ โอ้หมวกด้วยนะครับโอ้หมวกก็เป็นลายคาบุกินะฮะ อันนี้อ่านว่าเพชรสาครถูกไหมครับ
ถูกครับ
เพชรสาครนี่คือนามสกุลใช่ไหมหรือว่า
เป็นชื่อโลโก้ครับ
อ๋อเป็นชื่อโลโก้คล้ายๆชื่อทีมไว้ง่ายอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ่ะคราวนี้พอจะรีวิวราคาของแต่ง ได้บ้างไหมฮะจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้น้องผมช่วยตอบสวายครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวให้เขากระซิบอยู่ข้างๆนะอ่ะสติกเกอร์หมวกกับรถโดนไปเท่าไหร่นะ
ได้ครับ แปดแปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้านะแพงกว่าคันนู้นห้าพัน
ครับ
เพราะอะไรไม่รู้เพราะว่าสีสติกเกอร์ที่มันเยอะด้วยมั้ง
ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องถามทางฮักสติกเกอร์นะฮะว่า ราคาแต่ละคันก็จะไม่เท่ากันนะอยู่ที่ความยากง่ายคอนเซปต์งานด้วยนะครับ
Two thousand years.
ตัวแทนในการรีวิวเรื่องราคาของแต่งนะฮะอันนี้
สุลต่านครับผม
สุลต่านแฟรงค์เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่ะเรามาไล่กันเองก็ได้มาเจ้าของเจ้าของมันก็แต่งอย่างเดียวมันจำไม่ได้
ครับ ก็ เอ่อเบรกเป็นเกลสปีดครับ ตัวท็อปเนาะ
เบรกนะฮะการเบรกนะฮะเกล
ชุดทั้งปั๊มด้วย
อ๋อปั๊มนะฮะชุดปั๊มของเกลนะครับอ่ะเท่าไหร่ครับชุดนี้
ครับ สองสองหมื่นกว่าบาทครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรากดเครื่องคิดเลขกันนะฮะเราเดี๋ยวเรามารวมกันว่าคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วจะแต่งไปที่เท่าไหร่นะฮะศูนย์ศูนย์นะฮะอ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะสองหมื่นห้า
อืม สองหมื่นอ่าสองหมื่นห้า
อ่าชุดปั๊มบนนะฮะสองหมื่นห้าโอเค
ฝา อันนี้ประมาณเอ่อขาจับ
ขาขาจับกระปุก
ลิโซมา
ขาจับกระปุกเลโซมาเท่าไหร่ครับ
ประมาณสี่พันห้าครับ
ประมาณสี่พันห้านะฮะโอเคต่อเลยฮะ
ฝาแอน
ฝาแอนนะฮะ
ประมาณพันกว่าบาท
พันสอง
พันพันร้อยอ่ะ อ่าพันสองอ่ะ
อ่าผมใส่ ซี บี อาร์ อยู่ผมจำได้ซื้อพร้อมกันกระปุกอะ
กระปุกกระปุกโบ้ หกร้อยครับ
กระปุกโบหกร้อยนะฮะ อ่าต่อเลยครับ
แล้วก็
ก้านก้านกาดกาด
กาดเป็นของ เนี่ยยี่ห้อเนี้ย
เออยี่ห้อเนี้ยอ่ะไปบวกเอาผมให้ประมาณหกพันอ่ะ
เออ
เออเพราะเจ้าของเขาแต่งอย่างเดียวนะฮะ
แล้วก็ก้านมือคลัตช์เป็นเกลครับ
การคัด การคัดเกลเท่าไหร่ครับ
ประมาณสอง สองหมื่นอ่าประมาณสองหมื่น
ประมาณสองหมื่นนะฮะ อ่ะต่อเลยครับ
ก็ฝาถังครับ
ฝาถังครับ
สามพันห้าครับ
ประมาณสามพันห้านะฮะโอเค
น็อตนี่ก็ โปโบครับประมาณสองสองสามพันอ่ะ
ตัวเดียวนะฮะตรงแผงคอเท่าไหร่นะ
เออ เออ สองสามพันอ่าสี่พันอ่ะ
สี่พันนะฮะอ่ะ แผงคอเดิมใช่ไหม
เอ่ออันนี้แต่งอะประมาณ
อ่าแผงคอแต่งเออ
เจ็ดเจ็ดพันประมาณเจ็ดพันอันนี้
แผงคอประมาณเจ็ดพัน เจ้าเจ้าของจำอะไรได้มั่งวะเนี่ย
ไม่ได้เลย
เออ
<laughs> อันนี้คือคือเหตุผลที่ให้น้องแฟรงค์รีวิวเพราะว่าไปแต่งมาด้วยกันว่าง่ายๆ
อ่าอ่าใกล้เคียงกันอ่าไปมาด้วยกัน
อ่าไปมาด้วยกันเอาจำได้ชิลครับชิลชิล
ชิลเป็นเมจิคอลครับ
ชิลเมจิคอลนะฮะ
หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้านะฮะโอเคหมื่นห้านะครับแล้วก็อุดอุดกระจก
อ่า โยชิป่ะ อ่าโยชิครับ
อ๋ออุดกระจกโยชิ
อืม
เพราะปัญหาไปตัว
อ่าเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ประมาณสามพันสามพันสี่พันอ่ะ
อ่าสามพันห้าอ่าผมให้ราคากลางไว้ก่อนอ่าโอเคต่อมาฮะชุดหน้าก่อนสายถัก
สายถัก
กับน็อต
สายถักน่าจะอยู่ประมาณอ่าสามทาง
ตัวต่อ คอต่อ สามทาง
ตัว ประมาณสามหมื่นห้าสี่หมื่นนะครับ
สี่หมื่นนะฮะ
อ่า
โอเค
แล้วก็จาน
ปั๊มเดิมอันนี้เป็นปั๊มเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นปั๊มเดิมครับ
อันนี้เป็นปั๊มเดิมจานฮะ
จานเป็นจานทานตะวันครับ
จานทานตะวันนะฮะแล้ว
ประมาณสองหมื่นห้าครับโบ
ประมาณสองหมื่นห้าอ๋อจานโบอ่าถูกต้องนะฮะ
เขาเรียกโบ อ่า โบทานตะวันเนาะ
ครับ
อันนี้ก็โปโบครับ
อ่าโบโบอีกเท่าไหร่ครับ
สอง อ่า น่าจะสี่พันประมาณสี่พัน
อ่าสี่พันนะฮะ กาดหม้อน้ำครับของ
กาดหม้อน้ำ Evotech
Evotech นะฮะกาดหม้อน้ำ Evotech เท่าไหร่ฮะ
ประมาณห้าห้าพันหกพันนะครับ
ประมาณห้าพันห้านะให้ราคากลางไว้ก่อน อ่า
อ่าแล้วก็
ต่อเลยครับ ครอบครอบแข็ง
แข้ง จี บี Racing
แข็ง จี พี นะฮะเท่าไหร่ครับซ้ายขวา
หกพันเจ็ดพันนะฮะ
ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ครอบเฟรมครับ
ครอบเฟรม
คาร์บอน
คาร์บอนด้าน
คาร์บอนด้านด้วยนะฮะ
ประ หมื่นห้า
หมื่นห้านะฮะซ้ายขวา
เออ เออ
อ่าโอเค
แล้วก็นี่ครอบ ครอบอาร์ม
ครอบอาร์มบังโคลนนะฮะ
อ่าประมาณเจ็ดแปดพันนะครับมามือหนึ่งอ่ะ
ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะฮะโอเคท่อครับท่อโยชิ
ท่อโยชิ
ฟู ฟูใช่ไหมอันนี้
ปูไหมปูครับ
อ่าฟู
แสนแสนกลางๆแสนห้า
แสนห้านะฮะ
แสนห้าแสนสองอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
โอเค อ่ะต่อเลยครับ
เอ่อ
อันนี้อ่ะที่ยึดที่ยึดท่อ
อ่า ยึดท่อ Evotech
อ่า
ประมาณเจ็ดพันเจ็ดพัน
สองร้อย อ๋อเจ็ดพัน
เออ
อ่ะ
แล้วก็กล่องไม้ขีด
กระทุ้งกล่องกล่องกล่องอ่ะ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามนะครับโอเค
อันนี้ ยี่ห้ออะไรวะ
อ้าว
ยี่ห้ออะไรพี่
ชุดเกียร์โยง
เกลอันนี้เกโยงเกล
อ่าประมาณเท่าไหร่ฮะนี่
ประมาณสองหมื่นสาม
ประมาณสองหมื่นสามนะฮะ
เอ่อ
โอเค
หางปลา
หางปลามาดูข้างหลังมั่งนะฮะ
อ่าหางปลาประมาณเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนะครับโอเค
อ่าอันนี้ด้วง
ดวงฮะ
ด้วง เอช พี
เอช พี นะฮะ
ประมาณหมื่นห้า
ประมาณหมื่นห้าไอ้ที่ลอกนี่คือของแท้นะครับคุณผู้ชมของแท้คือมันต้องลอก
โอเคของแท้ต้องลอก
อ่าของแท้ต้องลอกนะฮะ
แล้วก็จานครับเบรกเทคเป็น
จาน
floating นะ
อ๋อจาน floating นะฮะอ่ะอะไร
ประมาณหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้านะฮะจานพังหรือเปล่าวะทำไมมันขยับกอกแกกอกแก
เบรกในโค้งได้ครับ
เออ
ล้อครับมาเช็ดมาเช็ดที่นี่นะ
มาเชสอ่าล้อมาเชสนะฮะ
ประมาณแปดหมื่น
ประมาณแปดหมื่นนะครับ
อ่าครับ
อันนี้มือหนึ่งถูกไหม
มือหนึ่งครับ
อ่าโอเคโช้คโช้คเดิมใช่ไหม Öhlins โช้คเดิมถ
อันูนี้แต่งไหม
กไหม
อันนี้แต่งครับ
อันนี้อ๋อโช้คแต่งนะฮะโช้คเดิมไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นโช้คแต่งนะครับก็คือเราเอาไปทำสีแล้วก็ใส่สติกเกอร์ Öhlins เข้าไปใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับของแท้ครับ
<laughs> โอลินแท้นะฮะประมาณเท่าไหร่ครับ
มือหนึ่ง ประมาณประมาณสี่ห้าหมื่นครับ
ประมาณสี่หมื่นห้าอ่าผมให้กลางๆไว้ก่อนอ่าหน้าหลังปะ
อ่า หลังเดียว
อ๋อนะ อ๋อหลังอย่างเดียวนะฮะหลังอย่างเดียวโอเคอันนี้นี่
อ่า อ่าแล้วก็ท่อน้ำแซมโก้
ท่อน้ำฮะเท่าไหร่ครับ
ประมาณแปดพันครับ
ท่อน้ำประมาณแปดพันนะฮะ
ไฟเลี้ยว ครับ
อันนี้ราคาของแต่งคร่าวๆมีอะไรไหม
แล้วมี อ่าชุดเปท้ายไฟเลี้ยวในตัวประมาณแปดพัน
ชุดเบท้ายอ่า ไฟเลี้ยวในตัว
เจ อ่าข้างใต้ครับ
อ๋ออ่าอ่าชุดนี้นะฮะประมาณแปดพัน
อ่า
แปดพันนะฮะโอเค โอเคอันนี้คือราคาของแต่ง
คร่าวๆ
คร่าวๆนะฮะแล้วก็สติกเกอร์อีก แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะบวก แปดหมื่นห้าพัน นะฮะ ก็เบ็ดเสร็จตอนนี้เลยกลมๆอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับคุณผู้ชมสำหรับ แอล แปด คันนี้นะฮะ
ราคารถก็ประมาณเจ็ดแสนเก้าป่ะ
ราคารถก็ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆเกือบ แปดแสน นั่นแหละฮะรวมดอกเบี้ยนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับของแต่งคันนี้นะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็รีวิวเจ้า แอล แปด คันนี้นะฮะของผู้ใหญ่ F เพชรสาครกันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ F มากนะฮะที่สละเวลามารีวิวรถในวันนี้นะฮะ
ครับผม ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตาม ตามไปไหนฮะมีทริปไปไหนหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับช่วงนี้ทริปไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อก็คือฝากรถคันนี้ด้วยเผื่อเจอบนท้องถนนก็ทักทายกันได้ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าโอเคก็ขอบคุณผู้ใหญ่ F อีกครั้งนะฮะที่มาให้ข้อมูลเราในวันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป rolling กันถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
ครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับกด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  Subscribe กันด้วยนะฮะ
น้ำหนักขึ้นมาบ่าเลยรอบนี้ หอมที่ไหนน้ำหนักขึ้นนะ ขึ้นหกโลนะเนี่ย
ก็
หกโลเนี่ย
สำหรับในคลิปหน้านะฮะเราจะพาไปรีวิวรถคันไหนของใครนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบาย
เนี่ย หลังจาก หลังจากหันจาก หันหน้าจากเหล้า เข้าหาเบียร์ เนี่ยเข้าหาเบียร์เนี่ย
Oh, why won't you get on the line?
Oh, why won't you get on the line?